วันนี้น้องฮันนาขอนำเสนอเมนูสุดแซ่บยำมาม่าจ้า
ยับ
โอ้โห
มา
เราจะมาเตรียมเครื่องเคียงกันเลยเครื่องเคียงก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยจ้าง่ายๆนี่จ้า
เครื่อง นี่
เสร็จแล้วต้มมาม่ากันต่อเลยระหว่างรอมาม่าสุกฮันนาก็มาชวนแม่เต้นอีกแล้วจ้าจะสัก2-3เพลงเอาฮันนาจะไปไหนล่ะลูกอ๋อ
มา แล้ว มา เอา ออก
น้องอยากจะมาเต้นข้างนอกเหรอลูกป้าจัดไปโยโยถึงเวลามาม่าสุกแล้วเราก็จะมาลวนหมูกันต่อทำน้ำยำเสร็จแล้วก็ใส่เครื่องเคียงไปเลยจ้า
ถึง ทำ จะ
บอกว่าแม่กลืนน้ำลายไปหลายทีมากในใจน้องฮันนาก็คงจะคิดว่าแม่หนูอยากกินด้วยเสร็จแล้วจ้ายำมาม่าสุดแซ่บของน้องฮันนา
ใน เสร็จ
ฮันนาก็ทำท่างอนนิดหน่อยจ้าแม่ขอกินก่อนนะลูกเดี๋ยวรอหนูโตก่อนแม่จะทำให้กินใหม่ข้าวบ้านสวนก็แบบนี้ละจ้ากินง่ายอยู่ง่ายติดตามช่องฮันนา
เดี๋ยว เดี๋ยว กับ ฝาก
Channel ด้วยจ้า